เมนูเย็นนี้ของแม่กิฟจะผัดกะหล่ำน้ำปลาและหมูทอดทอดหมู เริ่มต้นด้วยการหมักหมูก่อนเลย การหมักหมูของแม่กิฟใช้แต่ผงปรุงรสและก็น้ำปลาคลุกเคล้าเสร็จเติมแป้งทอดกรอบลงไปเหยาะน้ำเพิ่มความเหลวให้กับหมูและแป้งนิดนึงค่ะ ให้สังเกตดูที่แป้งและเนื้อหมู ถ้าแป้งไม่จับตัวเป็นก้อนก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แม่กิฟจะไปผัดกะหล่ำน้ำปลาก่อน ผัดกะหล่ำน้ำปลาของแม่กิฟจะเติมหมูลงไปก่อนนะคะ บางคนไม่ทานหมูก็จะไม่ใส่ก็ได้ แต่แม่กิฟชอบทานแม่กิฟจะเอาลงไปผัดก่อนให้เนื้อหมูค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมทุบที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ ก่อนที่เราจะนำกระหล่ำใส่กระทะนะคะ เราจะเร่งไฟให้แรงก่อนค่ะ พอไฟแรงแล้วให้ใส่กระหล่ำลงไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องคนค่ะ หลังจากนั้นราดน้ำปลาลงไปตรงบริเวณขอบของกระทะนะคะ ให้มีกลิ่นไหม้เกรียมของน้ำปลาค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้ตะหลิวคนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ แม่กิฟจะเพิ่มรสชาติโดยการเหยาะน้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ คนไปอีกสักพักแม่กิฟก็จะปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วผัดกะหล่ำน้ำปลาของแม่กิฟง่ายไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปทอดหมูกันต่อนะคะ มาค่ะมาทอดหมูกันต่อ เทน้ำมันใส่กระทะนะคะแม่กิฟไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะ ตั้งไฟให้อ่อนค่ะไม่ต้องแรงมาก แล้วก็หย่อนหมูลงไปทีละชิ้นนะคะ สังเกตดูแม่กิฟจะไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าแม่กิฟหั่นเนื้อหมูค่อนข้างที่จะบางค่ะ ข้อดีของการทอดไฟอ่อนก็คือหมูทอดของเราจะไม่ไหม้นะคะ ตกลงไหม้หรือไม่ไหม้นะ ก็คือมันจะไม่ทันไหม้นั่นแหละ และเนื้อหมูก็จะมีความกรอบ แถมน้ำมันของเราก็ไม่เสีย สามารถเอาไปทอดครั้งหน้าได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนเมนูสุดท้ายหบเอ็ดเห็ดอบนะคะ